สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกๆท่าน วันนี้เราส่งงานกันอีกเช่นเคยนะครับกับ UDS Sound นะครับ UDS Sound ตำบลนะครับ ตำบลชัยราชนะครับอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เปิดออกก่อน เปิดเพลงกันเสียงดังมาก
นี่ก็คือ UDS Sound นะครับ เดี๋ยวเราจะพาคันนี้ไปออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ คันนี้ระบบเครื่องเสียงนะครับจัดเต็ม ครับ นี่ครับ นี่เบื้องต้นก่อนนะครับเราจะพาดูรอบรถก่อน สวัสดีครับเสียเติ้ลสวัสดีครับ ที่นี่ส่ง3คันนะครับ UDS Sound 1นะครับแล้วก็สีหาราชนะครับ2แล้วก็ ซุ้มเมืองการ3ตอนนี้ซุ้มเมืองการออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ซุ้มเมืองการออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ออกไปข้างนอกตามนะครับ ผมขอปรับกล้องแป๊บหนึง มีคนสตาร์ทรถยัง สตาร์ท <coughs> คันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งคันนะครับมีหมุนตู้หน้าหมุนตู้หลังนะครับเท้าช้างไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ paint ลาย นะครับเป็น ขอปิดเพลงหน่อยครับ ขอปิดเพลงนะครับ พอดีผมกลัวเพลงจะเข้ามาในการไลฟ์สดนะครับมันจะทำให้เรา โดนตัดนะครับ เสียเติ้ล FC ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม คันนี้ใช้สีมุกน้ำเงินนะครับเหมือนรถบัส แล้วก็ใช้ paint เป็นกัปตันอเมริกานะครับเป็นสีน้ำเงิน พี่สตาร์ทได้เลยครับแล้วขับออกไป โอ้เดี๋ยวย้ายไปขับไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมฟังก์ชันด้านนอกนะครับ ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับ ขับไปเลยพี่เดี๋ยวไปข้างนอกครับเดี๋ยวจะพาไปข้างนอกนะครับพาไปชมด้านนอกเดี๋ยวพาไปเฉี่ยวรถแห่ซุ้มเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ คันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ ระบบถุงลม ถ้าต่อรถบัสใหม่ก็ ต้องถามว่ารุ่นไหนครับเป็น8ล้อก็2 ล้านกว่านะครับ ปิดไฟหน้าแป๊บนะครับ ปิดไฟหน้าเลยพี่ปิดไฟหน้าเพื่อมันมองไม่เห็นรถเดี๋ยวเราจะเอาออกมานะครับ คันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับอันนี้เจ้าของขับเอง คันนี้ระบบเครื่องเสียงล้านกว่าบาทนะครับ1.2 ล้านนะครับระวังเบียดนะครับมาตรงมาก่อนตรงมาก่อน <laughs> รถมันยาวขึ้นตรงมาก่อนครับ พี่ๆก็อาจจะไม่คุ้นชินนะครับ อาทิตย์นี้ส่ง3คันนะครับสั่งทำส่ง3คัน นี่ครับกำลังออกมานะครับ มน ตรงนี้ก็คือรถแห่ซุ้มเมืองกาญจน์นะครับออกไปแล้วนะครับนู่นอยู่นู่นครับ อยู่นู่นนะครับเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่นู่น เดี๋ยวเรามาเอาคันนี้กันก่อนนะครับ ตรงไหนดีมนตรงนู้นดีกว่านะ เอา background เป็นซุ้มเมืองกาญจน์ วิทูลสวัสดีครับผม ระบบถุงลมนิ่มนวลคันนี้เป็นเครื่องเสียงของ VL นะครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่จริงๆ VL เนี่ยตามโรงเหล้าต่างๆตามคอนเสิร์ตบอดี้สแลมตามเครื่องเสียงกันเนี่ยครับจะ ใช้เครื่องเสียงของ VL นะครับคันนี้ลงทุน เสียงกลางอย่างเดียว 400,000 นะครับ เสียงกลางอย่างเดียว 400,000 นี่ครับรถแห่ซุ้มเมืองกาญจน์นี่ครับ เวทีเสร็จไปแล้วนะครับเหลือทดสอบระบบ หลัก นี่เลยพี่ ถอยไปโน่นพี่ หักขวาสุดเลยครับหักขวาสุดเลยครับ หักขวาสุดเลยครับตรงไปเลยครับตรงไปก่อนพี่พวงอะไรตรงครับพวงอะไรตรง โอเคพอก่อนครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละอย่างเลยนะครับตั้งแต่ระบบถุงลมนะครับ อันนี้เจ้าของขับเองนะครับอย่าง <laughs> เป็นไงบ้างพี่ เหมือนรถบัสไหม <laughs> เหมือนรถบัสไหม <laughs> เป็นความใหญ่นะครับเป็นความใหญ่นะครับ นี่คือ UDS Sound ขอรีโมทหน่อยได้ไหมรีโมท ครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นคันนี้กันนะครับ มวนหมุนก่อนไหม พี่เห็นไหมครับ อันไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย มัน ต้องเปิดข้างในก่อนปะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวจะให้ เรียกช่างไฟมาหาผมคนหนึ่งมอน มาสอนรีโมทเขาหน่อยว่าอันไหนเป็นอะไร ผมก็เพิ่งหยิบยังไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอะไรนะครับ ตั้งพี่ปรับได้ เราต้องปรับเอา UDS เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับสีหาราชนะครับสีหาราชนะครับวันเสาร์รับรถนะครับ สีหาราช UDS ส่งวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิว3วันซ้อนเลยนะครับ เปิดบล็อกหรือยัง นี่มันเปิดยังไงตัวนี้มันเปิดยังไง
กดสตาร์ทมันคือ
อ๋อกดทีก่อน
อันนั้นปิด
อ๋อกดสตาร์ททีหนึ่งแล้วมีอะไร1 2 3 4อย่างงี้ใช่ป่ะ
อันนี้ไอเท้าช้าง
อ๋อเท้าช้าง
อันนี้หมุนท้าย
โอเค
อันนี้เปิดหมวก
นี่เราเอาเท้าช้างลงก่อนนะครับ นี่ครับเท้าช้างลงมาแล้วนะครับ โอเคนะครับนี่เท้าช้างก็ เท้าช้างตีนช้างขาช้างแล้วแต่จะเรียกนะครับ ตัวนี้ประตูมีล็อกอยู่ป่ะข้างบน นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ต้องระวัง นี่ทีมงานนะครับทีมงาน เครื่องเสียงเท่าไหร่นะพี่ของอะไรนะครับ
VL ครับ
เครื่องเสียง VL นะครับคันนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ
โอ้โห เก็บไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> ผมทราบนะครับล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทนะครับเฉพาะเครื่องเสียงนะครับล้านกว่าบาทเป็นเครื่องเสียงที่ใช้อยู่ใน โรงเหล้าใช้ตามคอนเสิร์ตของ เขาเรียกว่าอะไรดังๆนะครับพวกคอนเสิร์ตดังๆนะครับ คือตอนนี้ระบบเครื่องเสียงนะครับมัน เจ้าใหญ่ๆลงมาเล่นรถแห่กันเยอะนะครับ ก็ จะได้เปรียบหน่อยนะครับได้เปรียบตรงที่ว่าก็คือเป็นเครื่องเสียงมีแบรนด์นะครับ มอน เปิดหน้าไหนไม่รู้ ผม ต้องเปิดหน้าก่อนถูกไหม นี่ครับนี่ก็เปิดหน้านะครับเปิดหน้าไปนะครับ นี่ครับเปิดหน้า เปิดปิดหน้าได้นะครับ ใช้รีโมทนะครับ นี่เราเปิดหน้าไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เปิดข้างหมายเลขอะไร3 4ป่ะ อันนี้หมุน อันนี้เราก็หมุน เราหมุนลำโพงหน้านะครับเราหมุนเสียงกลางหน้าก็หมุนออโต้นะครับ หน้าหลังจะหมุนพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดหน้าก่อนเท่านั้นครับ โอเคนะครับ นี่หน้าเราหมุนได้แล้วฮะ
อันนี้ฝาบนหรือฝาล่าง
ฮะ เราหมุนกลับนะครับ นี่เราหมุนกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เทคนิค อลังการหมดครับรถแห่นะครับเรามาดูหลังกันครับเรามาดูหลังกัน หลังหน้าเราผมจะให้หมุนพร้อมกันนะครับเพื่อประหยัดไฮดรอลิกนะครับกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวนั้นเราก็คันนู้นก็ ถ้าทันเราให้ดูนะครับ ถ้าทันเราให้ดู นี่ก็หมุนท้ายนะครับ เป็นไฮดรอลิกทั้งคันนะครับ ตัวนี้รถแห่มินิไม่มินินะครับตัวนี้รถแห่มินิไม่มินินะครับคันนี้ถ้าเครื่องเสียงล้านกว่าบาทเนี่ย หนาวเลยนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งเปิดข้างนะครับก็เปิด ด้วยไฮดรอลิกนะครับ โอเค แล้วก็เปิดข้างเหมือนกันนะครับ รอจ้างอยู่ครับบางสะพาน นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ มอน บอล มีใครอยู่บ้างวันนี้ ฮะ มอนกับใหม่ไปไหนอะ ไม่ใครไปช่วยเปิดให้ดูหน่อยเปิดต่างๆนี่ก็หมุนท้ายเดี๋ยวผมให้ดูหมุนท้ายก่อนนะครับ นี่ก็คือกลไกหมุนท้ายนะครับ นี่กลไกหมุนท้ายคือตัวนี้นะครับนี่เราชักกลไกหมุนท้ายนะครับ ให้ดูได้เลยครับให้ดูได้เลยนะครับนี่คือกลไกหมุนท้ายนะครับเวลาเราปิดปุ๊บ กลไกมันจะชักเข้ามาใช่ไหมครับ นี่คือตัวนี้นะครับ หมุนไปก็จะออกไปนะครับ นี่คือระบบไฮดรอลิกนะครับ รีโมทการเดินสาย จะประมาณนี้นะครับเหมือนทุกคันนะครับการเดินสายแบตเตอรี่เพิ่ม1ลูกนะครับ นี่ครับ ระบบไฟอันนี้ปั๊มลมนะครับปั๊มลม เป็นระบบถุงลม เปิดฝาล้อผมสิ เปิดฝาล้อเปิดระวังตรงนี้นะ นะครับอันนี้มันยังไม่แห้งนะครับ อย่าไปโดนตรงนี้นะพึ่งพ่นนะ แป๊บนึง นี่ครับเป็นระบบถุงลมนะครับถุงลม4ลูก ถุงลมอยู่ด้านใน4ลูกนะครับดูนะครับระบบถุงลมก็ใช้ถุงลมได้ อันนี้ยึดไว้ยังเนี่ยอ๋อยึดไว้แล้วนะครับเติมน้ำมัน มีโช้คมีถุงลมให้นะครับ เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย เอา ผู้ช่วยไลฟ์สดหายหมดเลยครับคันนี้เป็นแคปนะครับเป็นแคปก็ข้างหน้าก็จะนั่งสบายหน่อยนะครับเป็นแคปแล้วก็ ด้านบนเรามาดูด้านในกันนะฮะ นี่ด้านในก็จะมีไฟ เพดานก็ เกาะทะลุที่ผมว่าน่าจะอยู่บางสะพานน้อยนะครับน่าจะเป็น signature ของจังหวัดนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดหมดวนให้อีกทีนะ มีเปิดประตูหน้าด้วย เปิดประตูหน้าอยู่นี่ก่อน เปิดประตูหน้าให้หน่อย โอเคเดี๋ยวมนเก็บภาพหนึ่งรูปนะครับ วนหนึ่งรอบเก็บภาพนิ่งด้วย เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือรถ แห่ UDS อันนี้คือเจ้าของแล้วก็ทีมงานหล่อๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย <laughs> หล่อๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ พี่สวยไหมครับ บังคับรีวิวให้ผมหน่อยบังคับชมให้หน่อย
สวยครับสวย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
โอเคครับเนี่ยยังไงครับไม่ผิดหวังที่ผมเมื่อกี้ผมเตรียมก่อนนะครับ <laughs> ผมเตรียมก่อนที่ว่าจะมาคุยนะฮะ งานนะครับผมจะทำงานให้ละเอียดทุกจุดนะครับเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าคันนู้นเปิดทันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นรถเวทีนะครับ เสร็จอีกหนึ่งคัน1 2 4 5 ลาด3ช่องว่างแล้วครับตอนนี้ช่องว่าง2ช่องนะครับ มีเหลืออีกหนึ่งคันนะครับเหลืออีกหนึ่งคันนะครับยังไม่จบนะครับ อันนี้ก็รถของ ทีมออดิโอครับทีมออดิโอกับ แมนชัยนะครับทำสีหัวแล้วครับนี่ก็จะทำสีหัวนะครับแล้วก็แปะลายทำสีอันนี้เร่งมากครับเขามีงานนะครับ แล้วก็อาตะคอนนะครับแล้วก็ ไล่เรียงกันอยู่ทำโอทีให้ทุกคันอยู่นะครับ อยากถามอะไรถามได้นะครับ ชำนาญใกล้ๆร้านผมอ๋อพี่เพาลอยนะครับเพาลอย ใครจะทำรถนะครับ เพลาคู่นะครับ10 ล้อหรืออะไรก็ตามนะครับแนะนำเลยนะครับราชาเพลาลอยนะครับ ตัดต่อเพลาเองทำเพลาเองนะครับเพลาสวยมากนะครับแนะนำเลยนะครับรับประกันให้นะเลยนะครับเจ้านี้ ผมก็ซื้อของที่พี่เขาด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยัง เป็นหนี้พี่ก็อยู่ครึ่งเพลา <laughs> ยังจ่ายไม่หมดนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม นี่ก็ราชาเพลาลอยติดต่อไปได้เลยนะครับ จะซื้อเพลาอย่างเดียวหรือ จะให้ทำทั้งคันติดต่อพี่ก็ไปได้เลยนะครับ บอกว่าโมเดิร์นบัสแนะนำไปนะครับท่านจะได้ ส่วนเพิ่ม <laughs> ไม่ใช่ส่วนลดนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะครับก็ไปติดต่อพี่ก็ได้เลยนะครับ พี่ชำนาญปิ่นปีแก้วนะครับ ประภาสสุดยอดขอบคุณครับผม อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาถ่ายเสร็จผมจะบอกครับคือก่อนหน้านี้มีรถทำ BM ไปคันหนึ่งนะครับทีนี้ ทางพี่ก็บอกว่าจะทำ BM ด้วยแต่ผมก็อยากจะให้พี่เขาเปลี่ยนนะครับก็เลย ทำเป็นเขาเรียกว่าไงครับทำเป็นหน้าเบนซ์นะครับ เบนซ์ก็ไม่ได้เบนซ์ซะทีเดียวนะครับ เบอร์หนึ่งต้องเบอร์โมเดิร์นบัสขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็ไม่กล้าจะบอกว่าตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งหรอกครับแต่ก็ พยายามนะครับพยายามทำด้วยความ ตั้งใจทุกคันปิดกลับใช่ไหม นะครับพยายามทำด้วยความตั้งใจทุกคันนะครับ นี่ก็เลยทำหน้าเป็นเบนซ์นะครับดูงานได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเหลี่ยมสันนะครับถ่ายให้ดูได้เลยนะฮะ แม้กระทั่งขอบไฟนิดนึงนะครับผมก็ปั้นออกมานะครับให้ดูงานได้เลยครับ งานหน้างานท้ายภายในเก็บพ่นให้สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับเดินให้อย่างดีนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูงานได้เลยนะครับดูไปใกล้ๆ ครับ ไม่มีนะครับว่าผิวไม่เรียบอย่างเงี้ยครับไม่มีนะครับ ผิวจะเรียบเนียนหมดนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าผมว่ามันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหาเนี่ยครับยังไม่ทันจะออกเลยครับเริ่มปินะครับ แพงด้วยนะฮะตัวนี้ คู่เป็นหมื่นนะครับ แล้วก็เปราะบางเหลือเกิน กระบี่มือหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับอันนั้นคือรถบัสนะครับรถบัสได้ฉายาจากรายการ กระบี่มือหนึ่งนะครับ ขอบคุณทางอู่นะครับแอดแมน ที่ไลฟ์ให้ดูครับ อ๋อได้พี่ตอนนี้ก็ผมทำสีหัวให้แล้วนะครับติดตั้งไฮดรอลิกเสร็จแล้วนะครับแมนชัย นะครับก็อะไรที่ผมทำได้ผมทำก่อนนะครับผมไม่ได้รอนะครับ แมนชัยก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ออปชั่นแปลกนะครับ นี่ครับ แล้วกำลังขัดสีพ่นนะครับแล้วก็ติดตั้งไฮดรอลิกเกือบเสร็จหมดทั้งคันแล้วนะครับก็พยายามไล่ให้อยู่นะครับ แล้วก็ทำโอให้อยู่นะครับวันนี้คันนี้ทำโอไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งพ่นสีนะครับ แล้วก็ของทีมออดิโอเดี๋ยวจะพ่นตามนะครับพ่นสีหัวรอไว้ก่อนอันไหนทำได้ผมทำให้ก่อนนะครับ แล้วก็จะโป๊หัวโป๊อะไรไปก่อนนะครับไล่โป๊นะครับแล้วก็ได้สักส่วนไหนก็ถ้าพี่มีงานก็สามารถไปใช้ก่อนได้นะครับก็พยายามจะเร่งให้ดีที่สุดนะครับแต่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของระบบไฮดรอลิกแค่นั้นเอง ซึ่งก็ยังทำกันอยู่นะครับงาน ไป ไฟเข้ายัง นี่ก็คือ โอ้ยกมากกว่านี่อีก <laughs> ถุงลม
มันเป็นซ้ายขวาหรือว่าหน้าหลัง
อันไหนซ้ายขวา มั่วแล้ว พี่ไม่มีคานหนึ่งคานสองพี่อย่างนี้มันมีคานหนึ่งคานสองเนี่ยครับถุงลมอ่ะมันทั้งคานหนึ่งคานสองถ้าเรา ล้อเราลอยใช่ไหมครับเราขึ้น เนินล้อหลังเนี่ยครับล้อนี้มันลอยใช่ไหมพี่ต้องทิ้งท้ายล้อหลังเอาลมออกนี่ก็จะลงมา เวลาเราจะเลี้ยวอย่างเงี้ยครับเราจะเลี้ยวเราเอาลมท้ายออกก็ได้เพื่อว่าล้อมันจะได้ไม่กินยางก็คือทำแบบรถบัสนะครับตัดลมทิ้งเป็นคานไม่ได้ซ้ายขวา คานหนึ่งคานสองทีนี้เวลาพี่จะใช้น้ำหนักอะ สองอันเนี่ยลมต้องเท่ากันนะไม่งั้นมันจะกินยาง เนี่ยครับ อันนี้มันมีลมปั๊มก็คือ127นะครับสองอันนี้พี่ต้องปรับไปเท่ากัน สองคานเท่ากันครับใกล้เคียงพี่ประมาณ90กว่า90กว่า มันก็จะรับน้ำหนักเท่ากันนะครับ นี่ก็ปั๊มลมทำงานอยู่นะครับ ปล่อยท้ายลงพี่เพราะว่าไอ้นี่มันลอยเนี่ย ปล่อยลงมานะครับรถไปยกได้เลยนะครับ โอเค คือใช้ระบบเดียวกับรถบัสเลยนะครับ เนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ จบการไลฟ์สดนะครับของคันนี้ประมาณนี้ก่อนเนี่ยผมจะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์คันนู้นให้ดูนะครับไลฟ์คันนู้นให้ดู นะครับคันนี้ก็ เป็นฟังก์ชันเดิมๆที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้มี แนวคิดใหม่นะครับสำหรับรถ เล็กนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ My Heart เลยบ้านผมไป My Heart ก็มวย My Heart จะเข้าเพ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดู My Heart นะครับเจ้าของรถอยู่ใกล้ๆผมพาไปดูหมดครับ อาลีอยู่มุมนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ย My Heart อยู่นู่นครับ My Heart ก็รอช่าง paint นะครับ แต่ระหว่างรอช่าง paint นะครับก็ ทำไฮดรอลิกไปให้พางนะครับแล้วก็ทำภายในไปให้พางนะครับอยู่นู่นครับเตรียมออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมนเดี๋ยวเก็บพี่จะถ่ายคลิป นะครับถ่ายคลิปให้ลูกค้า
ปิดประตูหน่อยจ้าประตู
เรียกมาถ่ายคลิปมาเลย ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาทันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคันโน้นนะครับ คันโน้นอีกคันหนึ่งนะครับก็รถแห่ซุ้มเมืองกาญนะครับ เป็นรถเวทีอย่างเดียวนะครับ เล็กๆไม่นะครับซุ้มเมืองกาญเนี่ยครับ ต้องใหญ่อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ของแท้ของแท้นะครับซุ้มมังการนะครับ พี่หนึ่งซุ้มมังการนะครับไม่มีทำเล่นๆนะครับ จะมีรถลำโพงอีกนะครับของแกโปรเจกต์เยอะนะฮะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนู่นนะครับมีอีกคันหนึ่งนะครับ โปรเจกต์แกเยอะมาก เดี๋ยวปิดหมด เลยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับจะมีโอกาสเดี๋ยวเราไลฟ์ให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม